ติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทยโดยผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลพร้อมยานพาหนะ อำนวยความสะดวก และร่วมพิธี ถวายพระพุทธศรีสัตตนาคนหุต และองค์ท้าวเวสสุวรรณ และพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในพิธี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายผ้ากฐิน
ขอน้อมถวายผ้ากฐิน
พร้อมกับของบริวารนี้
พร้อมกับของบริวารนี้
แด่พระ
พร้อมกับนำน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทยให้บริการพี่น้องประชาชนที่มาร่วมพิธี ณ วัดศรีธาตุ บ้านสิงห์ ตำบลสิงห์ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง ผมจ่าสิบเอก พัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ